สวัสดีท่านผู้ชมนะครับ แล้วก็สวัสดีเพื่อนๆน้องๆที่รักทุกคนนะครับผม วันนี้ก็มาอยู่กับ iPhone เจ็ด Plus เรียกว่าปลายปี สองพันยี่สิบ หรือว่าปี สองพันยี่สิบเอ็ด เลยแล้วกันนะครับ ซึ่งวันนี้ผมมาแนะนำสำหรับคนที่ชอบใช้งาน iOS iPhone เจ็ด Plus เนี่ยจะเป็นชิป Apple เอ สิบ รองรับอัปเดต iOS สิบสี่ นะครับผม ตอนนี้อัปเดต iOS สิบสี่ มาแล้วก็ได้ลองใช้งานมา แต่ถามว่าใครที่จะซื้อมาใช้งานทั่วไปนะครับ เล่นเฟซเล่น ไลน์ ดู YouTube TikTok ประมาณนี้ หรือว่าเอามาใช้พวกแอปธนาคารประมาณนี้นะครับ ก็ยังใช้งานได้สบายๆ ถ้าเป็น YouTube อ่ะจะดูได้ถึง หนึ่งพันแปดสิบ พี หกสิบ frame rate เลย ในเรื่องของลำโพงเนี่ยจะเป็นลำโพงแบบสเตอริโอนะครับ ด้านล่างแล้วก็ด้านบนนะครับของ iPhone เจ็ด Plus บอกเลยว่าเสียงดี iPhone เจ็ด Plus จะรองรับอัปเดต iOS สิบสี่ ไปต่อ iOS สิบห้า ได้ แล้วก็พูดถึงในเรื่องของฟีเจอร์เด่นๆนะครับ ก็จะเป็นในเรื่องของในเรื่องของวิดเจ็ตของหน้าจอนะครับ ตัววิดเจ็ตที่แสดงพวกนาฬิกา แสดงพวกวันที่ แสดงรูปภาพการแจ้งเตือนต่างๆ อย่างที่ผมปรับแต่งหน้าจอแล้วสอนใช้งานไปประมาณนี้ ถูกใจทุกคนนะครับ หรือว่าถูกใจสาย Pornhub เนี่ยน่าจะเป็นดูวิดีโอแบบหน้าจอเล็ก ดูคลิปไปด้วยเล่นเกมไปด้วยได้นะครับผม แล้วก็อีกฟีเจอร์หนึ่งน่าจะเป็นในเรื่องของคลังแอปนะครับที่เป็นจุดเด่น แต่ว่าตัว iPhone เจ็ด Plus นะครับจะไม่รองรับในเรื่องของฟีเจอร์แตะสองครั้งหรือว่าสามครั้งนะครับ ตัวฟีเจอร์ตรงนี้นะครับจะรองรับตั้งแต่ iPhone แปด ขึ้นไป แล้วก็มาพูดถึงในเรื่องของราคานะครับ เดี๋ยวมาดูราคาล่าสุดนะครับในปี สองพันยี่สิบ ตอนนี้ราคาเท่าไหร่ มือหนึ่ง มือสอง refurbish มือหนึ่งตอนนี้น่าจะตกอยู่ที่ประมาณ หมื่นสองพัน หมื่นสามพัน นะครับ สามสิบสอง จิกนะครับ iPhone เจ็ด Plus นี่จะมีให้เลือก สามสิบสอง จิกขึ้นไป จะมีสีแดงนะครับ สี Product Red แล้วก็สี Rose Gold นะครับ ที่ผมเอามาเนี่ยทำคลิปนะครับ แล้วก็สีทอง สีดำ บางคนก็อาจจะชอบหน้าจอสีดำเนาะ แต่ว่าผมเองเนี่ยส่วนตัวเนี่ยผมชอบหน้าจอสีขาว ปุ่มสีขาว หรือว่าสไตล์แบบนี้มากกว่า ก็เลยเอาสี Rose Gold มานะครับผม iPhone เจ็ด Plus เนี่ยจะเป็นแบบสแกนลายนิ้วมือบนปุ่ม Home เป็นแบบสไตล์หน้าจอแบบปุ่มนะครับ ขนาดเนี่ย ห้าจุดห้า นิ้วอ่ะ แต่ว่าไปวัดกับ iPhone สิบ หรือว่า iPhone สิบเอ็ด Pro อ่ะนะครับ ตัว iPhone เจ็ด Plus จะใหญ่กว่านะครับ แต่หน้าจอมันจะได้ ห้าจุดห้า แล้วก็ขนาดความกว้างอาจจะสู้พวก iPhone สิบ ไม่ได้เนาะ ความกว้างของหน้าจอประมาณเนี้ย ร้านอื่นๆที่ผมไปดูมามันจะตกอยู่ที่ประมาณ หมื่นหนึ่งพัน หมื่นเก้าร้อย เลยก็มีนะครับ อาจจะเป็นเครื่องเคลียร์สต็อก หรือว่าเป็นเครื่องศูนย์ไทยที่แบบเคลียร์สต็อก หรือเป็นเครื่องศูนย์ไทยที่ร้านบางร้านเขาลดราคา ร้านตู้ ส่วนในศูนย์ในช็อปเนี่ยไม่มีวางจำหน่ายนะครับ เครื่องมือหนึ่งนะครับ จะมีแต่พวกรุ่นใหม่ๆนะครับ iPhone เอส อี iPhone สิบเอ็ด ใครที่ซีเรียสผมว่าแนะนำให้รอ iPhone สิบสอง ห้าจี ดีกว่านะ อาจจะซื้อแบบติดโปรก็ได้นะครับ หมื่นต้นๆ ได้ใช้เน็ตไปด้วย ใครที่แบบซีเรียสในเรื่อง ห้าจี มือสองตอนนี้ ค่อนข้างราคาถูกนะ ถ้าแบบสภาพที่แบบอาจจะเป็นสแกนลายนิ้วมือเสียตกอยู่ที่ประมาณ สี่พันห้าร้อย ผมไปดูมาในเพจแบบ Facebook อ่ะนะครับ Market Facebook มันตกอยู่ประมาณ สี่พันห้าร้อย หรือว่า ห้าพัน ประมาณนี้นะครับ เราก็ไปซื้อปุ่มที่เป็นแบบกดได้อะที่ผมทำคลิปมา เอามาเปลี่ยนใส่ใช้งานได้นะครับ ซึ่งราคามือหนึ่งหรือว่ามือสองราคาหลักหมื่นหรือว่า เก้าพัน กว่า ผมว่าแนะนำหาซื้อ iPhone แปด Plus เครื่องญี่ปุ่น เครื่องนอกนะครับ ยังดีกว่า แปด Plus เนี่ยมันยังได้ชาร์จไร้สายนะครับ ได้ชิป Apple เอ สิบเอ็ด นะครับ ชิปใหม่กว่า แต่ถ้าเป็นเครื่อง Refurbish อ่ะ จริงๆผมอาจจะไม่ค่อยอยากแนะนำนะ เพราะว่ามันเหมือนเครื่องวัดดวง ใครที่ดวงไม่ดีอ่ะ ผมไม่แนะนำให้ซื้อเลยนะครับ บางทีอาจจะซื้อมาแล้วแบบมันมีปัญหานะครับ ก็ประมาณนี้เลยแล้วกันนะครับ เอาเป็นว่าราคาแต่ละร้านอ่ะ มันอาจจะไม่เท่ากันนะครับ ผมก็เลยแบบพูดในเรื่องของราคาประมาณนะครับผม เพราะบางร้านอาจจะถูกกว่า หรือว่าบางร้านอาจจะแพงกว่านะครับ ขึ้นอยู่กับโปรโมชั่นหรือการขายของแต่ละร้านด้วยนะครับ คนที่จะซื้อมือหนึ่งอ่ะ ผมไม่ค่อยแนะนำ เพราะว่าราคาหมื่นต้นๆ ผมแนะนำซื้อ iPhone แปด Plus เครื่องเคลียร์สต็อก เครื่องญี่ปุ่น เจ แปด นะครับ หมื่นสอง หมื่นสาม เนี่ย ใน ในเพจนะครับ ยังดีกว่า iPhone เจ็ด Plus นะครับ ยังน่าใช้งานอยู่ อย่างแรกก็คือในเรื่องของ ซี พี ยู ตอนนี้ก็ถ้าเป็นพวกเกม อาร์ โอ วี พับ จี Free Fire อ่ะ ตอนนี้คือยังเล่นเกมได้แบบลื่นๆอยู่เลยนะครับ ถ้าเป็นเครื่องใหม่มือหนึ่ง แต่ถ้าเป็นเครื่องที่ใช้งานมานานอาจจะมีอาการบ้าง ก็ iOS สิบสี่ โดยเฉพาะใครที่อัปเดต iOS สิบสี่ มาใหม่ๆนะครับ เรียกว่าลื่นไหลกันเลยทีเดียวนะครับผม คือถามว่าแบตเตอรี่มันแบบลดไวไหมเนี่ย เราต้องมาดูสุขภาพแบตเตอรี่นะครับ ด้วย ถ้ามันต่ำกว่า เก้าสิบ อ่ะ มันก็เป็นเรื่องที่แบบ ผมว่ามันเป็นเรื่องปกติที่แบตเตอรี่มันจะไหลนะครับ อ่า เก้าสิบ แล้ว แปดสิบเปอร์เซ็นต์ อ่ะนะครับ สุขภาพแบตเตอรี่เนาะ ของผมเองก็เหลืออยู่ประมาณ แปดสิบแปด นะครับ เพราะว่าเครื่องนี้ผมใช้งานมานานนะครับ เรียกว่าหมดประกันนะครับผม มันก็ไหลเป็นปกติเลยนะครับ แล้วก็ อย่างหนึ่งก็คือข้อเสียของ iPhone อ่ะ หลักๆ ก็จะเป็นในเรื่องของความร้อนมากกว่า นะครับ ความร้อนเวลาเครื่องร้อนมากๆนะครับ การใช้งานนะครับ บางอย่างก็อาจจะมีอาการแหลกนะครับ อย่างเช่นเล่นเกม นะครับผม หรือว่าอาจจะมีอาการกระตุกเวลาเราเล่นเกมถ้าปรับสุดด้วย
อืม